คนที่เอาลายเส้นพู่กันนะนะครับ มาพัฒนามาทำให้เกิดเป็นศิลปะแขนงเนี้ยคือ Von Dutch
Von Dutch
Von Dutch ที่เป็น Flying Eyeball อะ
จับมือมามาห่างนี้นะ
ใช่ครับแตะลงไปนิดนึง
แตะลงไปนิดนึงปั๊บ
สัก หนึ่งส่วนสามของพู่กันลงไปครับ
ลงไปอีก
อ่านะแล้วทีนี้ค่อยๆดึงมือกลับมา อ่านั่นแหละค่อยๆลากกลับไป
ถ้าสมมุติว่าพี่ต้องขายหรือแบบว่าพี่คิดว่าราคาเนี้ยมันตีมาสักน่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าคนเขาซื้อกันอะ
น่าจะเกินสิบนะ มีไม่กี่คันในไทย
เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปสัมผัสศิลปะที่ชื่อว่า pinstriping ที่เห็นกันมาเยอะแล้ว ผมคิดว่านะ น่าจะมาจากทางอเมริกาเขา ที่ paint พวกรถฮาร์เลย์พวกรถ hot rod พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้จะพาไปพบกับ Mr.pinman ถ้าเกิดพูดถึงเมืองไทยแล้วผมว่าเขาเป็น โอ จี ของสไตล์นี้เลย ถือว่าเป็นคนที่เป็น professional ที่มาสายนี้และสามารถทำงานได้สวยระดับอินเตอร์ วันนี้รู้ลึกรู้จริงแน่นอน แล้วก็ได้ trick อะไรต่างๆ มากมายจาก Mr.pinman กำลังเดินทางไปนนทบุรีอยู่บนทางด่วน
เขาอยู่แถวนั้นเหรอ
ใช่ มาทั้งทีก็ต้องมาลองความสปอร์ตของรถเขาด้วยฟ้า
แล้วเขามีรอยสักบ้างมั้ยน่ะ
มีดิ มาสายนี้มีรอยสักได้ไง เดี๋ยวมาดูด้วยนะว่ารอยสักของ Mr.pinman เนี่ย มันจะ โอ จี ขนาดไหน หรือมันอาจจะไม่ โอ จี เลยก็ได้ กำลังทำงานอยู่เลย สวัสดีครับ Mr.pinman สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้างั้น Pinstripe วันนี้งานที่เราจะให้ทางกิจ ร่วมทำให้กับแฟนๆรายการเรานะ เอารถคันนี้แหละ คือให้มันดู โอ จี เลยอะ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
เออนะฮะ งานชิ้นนี้เลยนี่มาดูกันซะก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะ กับรถที่มันดูสปอร์ต ทรงสปอร์ตแต่ว่าพอมันเป็นงานศิลปะแนว
ครับ
pinstripe ที่มันดู โอ จี เนี่ย
ครับผม
มันจะออกมารูปแบบไหน
อ่าฮะ
โอ้ยแล้วจะเป็นชิ้นเดียวในโลกด้วยที่สำคัญ
<laughs>
มามานั่งพูดคุยกันกับกิจ Mr.pinman
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าโควิดกำลังแรง ฉะนั้น
ครับ
เราไปไหนมาไหนด้วยอย่างที่บอกกันไปนะครับ เรื่องมาตรการนะครับผมแมสทั้งคู่รวมถึงนี่ขอขออนุญาตนะครับกิตครับนี่หน่อย
<laughs> ครับพี่
ระวังสีตกนะสีรอยสักก็ตกไม่ได้นะ
อ่าฮะ
ผมก็ฉีดเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs>
สกปรกอยู่ที่เดียว <laughs> Pinstriping ที่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นกันมาก่อน ส่วนใหญ่เห็นจากในหนัง
ครับผม
ถูกต้องไหมสมัยก่อนเวลามันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรถ custom รถอะไรที่มันดูแก๊งสเตอร์หน่อยเนี่ย
อือฮึ
เราแม่งคิดแล้ว pinstriping ที่เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของศิลปะผมเรียกงั้นแล้วกัน หลายคนอาจจะไม่รู้จริงๆว่าไอ้ที่ที่มาที่ไปของ pinstriping มันคืออะไรวะ
ครับ
กิตลองเล่าให้พี่ฟังได้ไหมฮะว่า pinstriping ที่เกิดมาได้ยังไง
ได้ครับอ่าเมื่อก่อนมันจะเป็นพวกรถตั้งแต่เกวียนเลยอะเกวียนที่เป็นรถมาที่จะมีลายเส้น
เออ อ๋อ เออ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 
อ่าเป็นลายเส้นคลาสสิกอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนั้นมันยังอ่าณตอนนั้นมันยังไม่แบบไม่ได้เป็น
เออ
pinstriping art แบบตอนนี้คือตั้งแต่ยุคนั้นเลยก็จะมีการใช้พู่กันลากที่เป็นเส้นตรงเส้นอะไรอย่างเงี้ยฮะตกแต่งรถถัดมาเริ่มยุค
ครับ ครับ
ห้าสิบต้นต้นห้าสิบ
ครับ
นะครับเริ่มมีรถยนต์มีอะไรแล้วพวก Ford Model T พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็จะเริ่มมีการทำ custom คนที่เอาลายเส้นพู่กันนะนะครับมาพัฒนามาทำให้เกิดเป็นศิลปะแขนงเนี้ยคือ Von Dutch Von Dutch ที่เป็น
Von Dutch
Flying Eyeball อะครับที่เป็น
อ๋อไอ้ Von Dutch ยี่ห้อแบรนด์เสื้อผ้าอ๋อ
แบรนด์เสื้อผ้าใช่ใช่ใช่
นั่นคือ original ที่
น่า
ที่ทำ custom เลยเหรอ
ใช่ครับแบบทำให้ pinstriping เป็น pinstriping ถึงทุกวันนะครับเขาเอาลายเส้นพู่กันมามาสร้าง
อ๋อ
pattern ขึ้นมาใหม่เด่นๆของเขาก็คือทำเป็นลาย pin ใช่ไหมฮะยุคนั้นแบบคนที่จะเขียนก็คือต้องเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยกลุ่ม
อืม
Von Dutch แล้วก็เอ็ดลอตอะไรอย่างเงี้ยที่ทำแรดฟิงนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีศิลปินยุคแรกๆอีกหลายๆคนเลย
ครับ
จนมันกลายเป็นแบบ custom culture หนึ่งอย่างเลย ที่ที่คนทำรถ
อืม
custom ทำมอเตอร์ไซค์ custom
อืม
ต้องต้องใช้งานพวกลายเส้นพวกเนี้ยครับ
เราอาจจะเห็นหลาย ๆ ศาสตร์ พวกกราฟฟิตี้อ่า paint custom paint อะไรต่าง
อือฮึ
ๆเนี่ยมันก็คือศาสตร์หนึ่ง
ครับ
แต่ว่า pinstriping มันคือวิธีการที่ทำ
ใช่คือย่อยออกมาจากตรงนั้นอีกเป็นแขนงหนึ่ง
มันมันสามารถที่จะทำในรูปแบบไหนได้บ้าง pin pinstriping เนี่ยเออ
ครับ อ่าถ้าหลักๆที่นิยมก็หลักๆจะเป็นรถ custom นะครับเป็นเป็นลายเส้นเอาไว้เก็บงานแต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็ไปทำได้เยอะเลยครับพี่ปอ
ครับ สมมติว่าคุณจะทำรูปนก pinstriping ก็คือเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือรูปนกใช่แต่ว่าวิธีการเนี่ยในการที่ทำมันคือการ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
stripe ออกมา
ใช่ครับ
ที่เราเห็นนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ยากปะ
ยากพี่ยากว่าเราจะเริ่มจาก basic ใช่ไหมฮะ basic ก็คือพวกเส้นตรงเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พอทำมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยถ้าเรายังจะไปทางเนี้ยต่อครับมันมันก็ต้องเหมือนว่าพัฒนาทักษะการทำงานของเราว่าเราเราจะทำยังไงให้งานเส้นของเรามันไม่ได้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ลากเส้นเป็น
อ่า
pattern ธรรมดาขอให้พัฒนาต่อไปให้มันถึงแบบเป็นงานศิลปะเลย
ศาสตร์เนี้ยมันเริ่มเข้ามาในประเทศไทยเราตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าปลายปลายแปดศูนย์หรือต้นต้นเก้าศูนย์
อุ้ยสมัยนู้นเลยเหรอ
ใช่คนที่เอาเข้ามาเป็นนั่นนะครับเป็นแบบลุงดาเร็วเขาเล่าให้ผมฟังลุงดาเร็วพี่พี่ปอน่าจะทราบลุงดาเร็วที่เป็นช่างสักด้วยเป็นอะไรอะฮะเขาเป็น custom เขาเป็น custom paint อยู่ที่อเมริกา
ครับผม
และทีเนี้ยอ่าเมื่อก่อนคนบ้านเราที่ขี่ฮาร์เลย์ที่ก็จะมีคนรวยๆใช่ไหมฮะ
อ่า
เขาก็ไปเจอลุงดาเรล
ครับ
เขาก็เอาลุงดาเรลเนี่ยมาไทยเลยเพื่อมาทำรถ custom ให้กลุ่มคนที่มีเงินสมัยก่อน
อ๋อ มันเริ่มจากตรงนั้นก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราย้อนกลับไปลุงดาเรลมาครั้งหนึ่งอะผมอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงอะคิดราคายังไงอะ
มาทีผมว่าก็คงเป็นแสนเป็นล้านนะครับ
คือคือดาเรลเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นรู้จักกับ Von Dutch กันเลยป่ะมันเป็นมันมันเป็นแก๊งเป็นก๊วนเดียวกันเลย
ใช่ครับใช่ครับผม ใช่ใช่ครับคือยุคสมัยเดียวกันเลย
แล้วแล้วอยู่ดีๆ คุณมาทำร้าน Custom Paint นี่ได้ยังไงนี่ Custom Paint Thailand ถูกต้องป่ะชื่อร้านของคุณแล้วคุณคือ
ครับ ใช่ครับ
Mr.pinman
ครับ
ไหนลองเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองหน่อยฮะ
เริ่มเล่าจากว่าผมเป็นคนเรียนศิลปะนะครับพี่ปอแล้วก็ทำงานออฟฟิศปกติมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เริ่มเริ่มเริ่มมาชอบรถ
ครับ
custom
เออ
มอเตอร์ไซค์ custom รุ่นพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยงานพิณเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมึงมึงน่าจะทำได้นะเว้ยมึงพอมีทักษะศิลปะพองานประจำมันเริ่มว่างๆเนี่ยเราก็เริ่มค้นหาข้อมูลว่ามันคืออะไรกันแน่อยากรู้ให้มันลึกๆกว่านี้ว่าแบบแค่เส้นๆนะฮะค่อยๆหาข้อมูลเมื่อก่อนก็คือส่งอีเมลถามพวก
อ่า
artist เมืองนอกอะครับมันทำยังไงเทคนิคอะไรสียังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันมาดูกันว่าอุปกรณ์เนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างประมาณไหนสำหรับอาชีพนี้แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้า
ครับผม
Tattoo Brothers ไม่พูดถึงรอยสักก็คงไม่ได้ไหนลองเล่าซิว่าที่มาที่ไปรอยสักตัวเองเป็นยังไงครับ
<laughs> ครับเอารอยสักแรกเลยนะครับก็คือสองเส้นนะฮะ
เออ มันมีความหมายไหม
ไม่มีเลยครับพี่ปอ
แล้วทำไมอยู่ดีเราถึงอยากทำอ่า
อ่ะจริงๆตอนแรกกับผมจะทำเป็นออกเผาๆออกโพลินีเชียน
ออกเผ่าอ่าโพลินีเชียนอ่า
เต็มอย่างนี้
เออ
อ่าผมก็คุยกับพี่พี่ช่างสักเขาแหละผมก็ออกแบบ
คนนั้นก็คือ
พี่พี่ต้นสักกะหมาอ่ะพี่ต้นโลนวูฟครับ
ไอ้เหี้ย Lone Wolf นี่โคตรเท่นะพอต้นสักกะหมาดิ
<laughs>
<laughs> ฟังแล้วดูแย่มากเลยนี่มีการไปถมทำอีกรอบหนึ่งไหม
ครับ ไม่มีเลยแกแกแกถม
เฮ้ยเขา เฮ้ยโอเคเลยนะ
เด็ดมากเลยอะนานมากเลยด้วยนานจัดเลยฮะ
กี่ปีแล้ว
เจ็ดปีแปดปี
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นว่าใครสักลายอย่างนี้เดี๋ยวนี้นี่มันดูแบบว่าดูเทรนด์มากเลยนะดูแบบโคตรแนวเลยอ่ะเอ
อ่า ใช่ครับ <laughs> ตอนนั้นสักก็มีคนแท็กโมโมทาโร่มาให้
อ อ่ะ
บีม
อ่ะแล้วยังไงต่อพอมีสองลายนี้แล้ว
น่าจะอันอันอันเนี้ยฮะอันเนี้ย
เขียนว่าวอนเหรอ
วอนครับวอนแล้วก็วอนเป็นเป็นผมกับเพื่อนๆน่ะตอนอยู่มัธยมเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ วอนแบบเฮ้ยวอนว่า
อ่าใช่วอนภาษาไทยฮะใช่ใช่ฮะใช่ฮะแล้วก็รุ่นหกสิบหกแล้วก็ผู้การ
วอนตีนนะนะ โอเคอ่า อ่า อ่านี่คือผู้กันหน่อยโอเค
ครับใช่ฮะแล้วก็อันนี้ก็มาถมเป็นแต่เป็นรุ่นพี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ต้นละแล้วก็มีอันเนี้ยฮะอันนี้อันนี้อันนี้สัก
โอเค อ๋อเป็นหลอดไฟสองดวงใช่ไหมฮะหลอด
ใช่ครับ
หลอดไฟสองดวงหัวนมสีชมพูนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ไปสักที่มาเลเซียครับงาน Art of Speed ไปไปเขียนงานพิณนั่นแหละฮะแล้วตอนเย็นมันว่างเราก็เดินเล่นในงานเขาก็มีหมู่บ้านหมู่บ้านช่างสัก
เออ ครับผม เออ
ผมก็เดินเลยเห็นเอ้ยช่างสักคนนี้น่ารักว่ะ
น่ารักนี่คือหน้าตาน่ารัก
น่าใช่ครับเขาเป็นผู้หญิง
คุณก็เลยเลือกสักกับเขาคุณไม่สนใจหรอกว่างานเป็นยังไงแต่ว่าหน้าตาน่ารักคุณก็เอา
ใช่ผมก็เดิน ไม่สนไม่สน ใช่ครับใช่เขาก็ยื่นหนังสือมาให้เราเลือกเราก็เลือกเอ้ยเอาลายนี้เรา
แล้วเขาถามว่าแบบว่าอยากได้ไซส์ประมาณไหนคุณก็มองไปแล้วก็บอกเอาไซส์พอๆกับคุณ
เดี๋ยวเขาจะทิ่มมา
มากันที่ลายต่อไปมีมีอะไรอีก
อ่าที่ที่ที่คอเลยกันครับนะฮะ
อ่ะที่คอมา
ก็เนี่ย Flying Eyeball ครับเป็น
อ๋อโอเคมันเป็นเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วเนาะมันบ่งบอกถึงแบบเราชอบอ่ะ
ครับ เป็น ใช่ครับเป็นเป็นของ Custom Culture เลยครับ
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวจะขอดูที่ขาได้ไหม
อ๋อ อ่าอันนี้
โอ
นะครับเป็นเป็นผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะไบองไบโออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
้ ผม ใช่เป็น bio เป็น bio แบบว่างาน
ใช่
black work เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของงานในศาสตร์นี้กันว่าอุปกรณ์เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะฮะ trick ต่างๆในการทำมาเจอกับตัวจริงอย่างเงี้ยมาเจอกับ Mr.pinman ที่เขาจะบอก trick ต่างๆป่ะเลยลุยๆเลยเอามาดูอุปกรณ์ของงาน pinstriping ที่เขาบอกว่ามันต้องไปที่ร้านขายโดยตรงไม่สามารถที่จะไปซื้อตามพวกร้านขายอุปกรณ์ศิลปะได้ถูกต้องไหมอ่ะมาโชว์กันหน่อยมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ หลักๆเลยนะครับเป็นพื้นฐานเลยก็พู่กันดาบอย่างเงี้ยครับพี่ปอ
ร้านธรรมดาไม่มีขายถูกต้องไหม
ไม่มี ใช่ครับ
แล้วนี่คุณไปสั่งมาจากไหนอ่ะ
ที่ร้านผมเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
อ้าวโอเค
<laughs> แต่นี่เป็นเป็น
นี่
custom แบบศิลปินเขาส่งมาให้ใช้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีแบบหัวสองแฉกแต่ถ้า basic ก็คือแบบนี้
แล้วก็พวกนี้ฮะพวกนี้ก็เช่นเดียวกันป่ะ
อ่าถ้าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้ฮะอันนี้ปลายแหลมธรรมดาหน้าตามันจะเหมือนพู่กันทั่วไปใช่ไหมครับ
โอเค ครับ
แต่เรื่องการเรียงขนน่ะของมันน่ะไม่เหมือนการใช้งานการสปริงการให้ตัวไม่เหมือนเลยมันเอาไว้ใช้งานคนละแบบ
ต่ออันเนี่ยประมาณเท่าไหร่เอาแบบ basic เลย
เอามาขายหน้าร้านนะครับมีตั้งแต่สี่ร้อยถึง
ขึ้นอยู่กับวัสดุ
ถูกต้อง
อ่ะมาถึงสีมั่งสีอันนี้เป็นสีที่
นำเข้าจากอเมริกาครับ
เพื่อ striping โดยเฉพาะ
ใช่ครับมันเป็นสีที่เป็นเชื้อเชื้อน้ำมันนะครับ
ครับ
ใช้ทินเนอร์ใช้ reducer ต่างๆเป็นตัวทำละลาย
ราคาสูงไหมฮะ
ขวดเล็กสี่ร้อยขวดใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบ
มันมีทั้งหมดมีประมาณกี่เฉดสี
สามสิบได้มั้งครับ
สามสิบเฉดเลยเนาะ
ถ้าครบครบเลยสามสิบฮะ
ก็
แต่ส่วนใหญ่ใช้กันก็เต็มที่ไม่เกินสิบเฉดนะฮะ
เอ้ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เริ่มต้นที่ไม่แพงมากนะ
ไม่แพงครับ
อ่ะงั้นเรามาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า
ครับ
ผมจะเป็น มิสเตอร์
<laughs>
อะไรดีวะ Tattoo Brother Man สักแต่
ครับ
paint อ่า
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะอย่างนี้นะครับพี่ปอ
ครับ
อันนี้ละเป็นตัวทำละลายเราจะ
คืออะไรครับทำละลายหมายความว่า
ทำ ทำละลายคือเราจะใช้สีเทลงไปอย่างเงี้ยครับพี่ปอเทลงไปแบบนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็เอาพู่กันเนี่ยแตะนิดนึง
ครับ
เราจะผสมสีให้ให้สีมันแทรกเข้าไปใน
ในผู้การ
เส้นพู่กันให้ได้เยอะเหมือนสีน้ำเราใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย
โอเค อ๋อ
อ่ะฮะสีอันเนี้ยใช้ตัวทินเนอร์เป็นตัวทำละลาย
อ๋อคือตอนนี้มันต้องพยายามให้สีมันแตกไปก่อนอย่างนี้เหรอครับผม
ใช่ครับแล้วก็ผสมให้มันให้มันเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ยเยอะที่สุด
อ่า
แล้วก็ไม่ไม่เหลวจนเกินไป
โอเค
นะครับจะหนืดหนืดนิดนึงขั้นตอนนี้สำคัญพอๆกับตอนลากเลยส่วนการจับพู่กันก็มันให้จับแบบนี้นะครับเพื่อให้อุ้งมือเราเนี่ยประคองแล้วก็มา สามารถจับแบบปากกาก็ได้แต่ที่สำคัญคือเราเอามือวางอย่างเงี้ย
อืม มาตรงนี้มันต้องลากไปก่อน
อุ้งมือลง
อ่าอ่า
นะครับตั้งพู่กันประมาณสักสี่สิบห้าผมจะลองลากให้ดูกันแตะลงไป
โอเค
นะฮะแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมา
โอเคมันต้องมี ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ยันอยู่คือประคองอยู่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ เนี่ยครับ
เวลาคุณคุณทำอ่ะคุณต้องมีโครงคุณต้องร่างไว้ก่อนด้วยดินสอป่ะหรือไม่เลยคือทุกอย่างคือแบบ custom สดๆ freehand เลยป่ะ
มีสองแบบครับพี่ปอ freehand ก็ได้หรือว่าแต่ถ้าเป็น
เออ
shape อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันต้องร่างโครงสร้างไว้นิดนึงด้วยชอล์กด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับงาน
โอเค โอเค
pin ที่ที่เขานิยมใช้ในบนในรถในมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเราสามารถขึ้น freehand ได้เลยนะอาจจะมีแค่
อ๋อ
guideline ว่าตรงนี้กลางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นแหละไอ้ทักษะมาตอนนั้นแหละที่คุณ freehand เนี่ยแหละว่าคุณจะลากตรงหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
มันเพราะว่ามันต้องสองข้างนะถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ
เวลาเขียนก็ต้องเขียนห้ามเขียนฝั่งใดฝั่งหนึ่งจนเสร็จนะไม่ได้
เขียนฝั่งนี้แล้วกลับมาเขียนฝั่งนี้
ถูกต้องต้องอ่ะฝั่งนี้หนึ่งเส้นฝั่งนี้หนึ่งเส้นนี้หนึ่งเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเส้น
โอ
กันกั้นว่าบางทีเราเขียนฝั่งไปฝั่งเดียวใช่ไหมครับ
เออ
แล้วพอมาเขียนอีกฝั่งเนี่ยเราจะลืมไปแล้วว่ามันเส้นมันเริ่มยังไง
อ่า
pattern อารมณ์มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
โอเคโอเค
อ่าอันนี้เดี๋ยวพี่ปอลอง
คือมันต้อง smooth ถูกต้องไหมไม่งั้นเนี่ยเนี่ยเวลาผมมาแถวนี้ผมจะรู้สึกได้เลยว่า
ใช่ครับ อ่าฮะ ครับ
texture แม่งจะหนัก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 อยู่ความรู้สึกของมัน
ใช่ครับ นิดนึงนะพี่ปอขออนุญาตนิดนึงครับ
ได้ครับผม
อ่าพู่กันมันจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบโค้ง
ถูกต้อง
ทุกครั้งต้องเอาฝั่งโค้งลง
อันนี้มันต้องตรงนี้โค้งจะต้องลง
ใช่ครับ
จับมือมาขนาดนี้นะ
ใช่ครับแตะลงไปนิดนึง
แต่ลงไปนิดนึงปั๊บ
สัก หนึ่งส่วนสามของพู่กันลงไปครับ
ลงไปอีก
อ่านะแล้วทีนี้ค่อยๆดึงมือกลับมา อ่านั่นแหละค่อยๆลากกลับไป โอ้เฟี้ยวเลยฮะ
คืออย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้
ถูกต้องครับสำคัญก็คือตอนตอนแตะพู่กันนะครับแตะน้อยรีดสีได้เส้นเล็กผสมสีมากขึ้นนะครับกดลงไปเยอะเส้นก็จะใหญ่ขึ้นเป็นทักษะทั่วไปเลย
ครับ อ่า เอาแบบ advance นี้นิดนึงเพราะพี่มันต้อง
เป็น S
advance
ได้ครับ <laughs> ทีนี้เส้นโค้งมันจะมีความใช้เทคนิคนิดนึงคือตั้งพู่กันนิดนึงแล้วว่าเวลาเราโค้งไปทางไหนเราจะหมุนต้องหมุนพู่กันตามไปด้วยหมุนที่ตรงนี้ครับอย่างเงี้ยฮะเส้น
อ๋อ
เส้นเรามานิดได้ไหมฮะ นะเราจะหมุนพู่กันวิ่งไปตามโค้ง ลากเนี่ยใช่ไหมพี่ปอ
นี่กิจเปิดสอนด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับแต่แต่ช่วงนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้รับสอนครับพี่ปอ
คนที่ไม่มีทักษะด้านศิลปะเลยสามารถเรียนได้หรือเปล่า
บางคนก็ไม่มีทักษะเลยนะพี่ปอ
อืมแล้วทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับเอาไปเป็นแบบเหมือนกิจกรรมยามว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหมตรงนี้ลง
ใช่ครับแต่จะตั้งผู้กันนิดนึงใช่
แต่ตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเวลาเวลาโค้งปุ๊บคุณก็หมุนนี้ตาม
ใช่ครับ อ่า ใช่ ลากมาปึ๊บโค้งอ่า ใช่ครับ
ไอ้ที่เลอะๆนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะตั้งใจ
เนี่ยทีแปลงทีแปลง
เขาเรียกอะไรนะ
ทีแปลงเสน่ห์งานเนี่ย
ทีแปลง ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะให้กฤษนะครับรบกวนกฤษเนี่ยเพ้นให้กับทางรายการหน่อย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วเราจะเอาไปแจกแฟนรายการแฟนตัวยงเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าวิธีการที่จะได้งานนี้เนี่ย
ครับ
จะทำยังไงนะครับเดี๋ยวให้กิจทำงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งให้เราพวกเราได้เห็นกันเลยเอออย่างนั้นดีไหม เอาว่ะเจ๊รวยแล้วเปล่าเอาไหมลงทุนนะ ลงทุนนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะเพราะว่าผมอ่ะอยากจะให้มีทั้งฟอนต์แล้วก็มีรูปด้วยเดี๋ยวรอดูนะว่าจะมีอะไรนะต้องทำยังไงถึงจะได้รูปนะรอติดตามนะ เออเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยอะ
<laughs> ขอบคุณครับ
รถ Mazda ของผมกลายเป็นรถแบบ โอ จี เย้
<laughs> ครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ เฮ้ยเท่มากเลยอะ
ครับ
นี่เขียน Tattoo Brother ด้วยนะนี่มีลายเซ็นของเขาด้วย
<laughs> อือฮะ
Mister Pinman
ครับผม
มีกติกาแล้วก็มีกฎหน่อยสำหรับคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยผมขอยกให้กับแฟนคลับของเราแฟนรายการของเรานะฮะที่ขับ Mazda แต่คำถามมันต้องมีนะฮะใครที่ถือว่าเป็น โอ จี คนแรกๆที่นำสไตล์ของ Pinstripe เนี่ยเข้าสู่วงการโลกนะฮะมีคำตอบของคุณนะเสร็จปุ๊บก็ถ่ายคุณคู่กับรถรุ่นไหนก็ได้เพราะเราครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วกับ Mazda นะครับแล้วก็ส่งมาที่ Facebook ของเรา Tattoo Brothers สักแต่พูดนะครับก็ส่งรูปมาแล้วก็คำตอบมาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะ random นะงานชิ้นเดียวในโลกเลยนะเนี่ยเออยังไม่มีใครทำนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะเซ็นลายเซ็นเดี๋ยวมีด้วยตรงนี้นะครับผมจะเซ็นชื่อนะว่าเราให้กับใครชื่อคุณก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูกันหน่อยนิดนึงได้ไหมเพราะตอนนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของว่าคิดว่าเราอยากยึดอาชีพนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเงินให้กับเราสร้างรายได้ขนาดว่าอยู่กินกับมันได้เลยหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่งานอดิเรกเท่านั้น
ครับครับ ครับผม
นะครับมาเดินดูตรงนี้กันมาเรามาเริ่มกันที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วกันมีวิธีการตีราคาในเรื่องของการออกแบบหรือการทำงานยังไง
ความยากง่ายขนาดรถ
คันนี้เลยแล้วกัน
จะแยกเป็นงานสีงาน powder coat แบบนี้ก็จะอยู่ประมาณสามหมื่น
เอาเอารถเข้ามาทำนี่นานไหม
สองสามเดือนครับคันหนึ่ง
นี่คือทุกอย่างนี่คือแม่ง custom paint หมดเลยถูกต้องไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ
เออมาคันนี้อ่ะ
อย่างอย่างอย่างข้างหลังอันนี้จะอันนี้เป็นงานพิน
อย่างเงี้ยพวกเนี้ยคุณคิดแพงไหม
เริ่มพันห้า
เริ่มที่พันห้า
เริ่มพันห้าเริ่มพันห้าไปถึงเป็นหมื่น
โอเค เป็นหมื่น
เอารถมาจอดผมเดินเส้น pinstripe อย่างเดียว
pinstripe อย่างเดียว อย่างนี้คิดแพงไหมฮะ
<laughs> หมื่นสองหมื่นครับนี่ครับนี่ครับพี่ยุ่นครับ
อ่ะพี่ยุ่นสวัสดีครับพี่
<laughs>
คันนี้นี่ไหนประมาณเท่าไหร่ลงทุนครั้งแรก
ซื้อมาตอนแรก body เฉยๆสามล้านครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่ต้องขายหรือแบบว่าพี่คิดว่าราคาเนี้ยมันตีมาสักน่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าคนเขาซื้อกันอะ
น่าจะเกินสิบนะครับแต่ถ้าของไทยนี่คือแบบมีไม่กี่คันในไทย
เน่ เออเออเออโอ้สุดยอดสุดยอด
คันนี้ผมไปประกวดหลายรอบแล้วได้ที่หนึ่งมาหลายรอบแล้ว
โอ้โห ถ้าสนใจปกติแล้วเนี่ยมันยังไงเราจะได้เงินงานเป็นชิ้นไปหรือว่าถ้าเกิดว่ารับงานประจำได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ต้องต้องทำใจนิดนึงครับไม่มีเงินเดือนเป็นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องทำมันให้ให้นานทำให้บ่อยจนคนเห็นนะครับต้องต่อเนื่องมากครับพี่ปอต้องยืนยันเลยว่าจะทำแบบนี้ทำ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 ไปเรื่อยๆครับจนฝีมือเราได้เราพอจะมีคนรู้จักมีมีการให้ความยอมรับเราในในระดับสากลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็จะหาเงินง่ายครับ
ครับ อืม โอเค คือ สรุปก็คือ
คล้ายๆช่างสักนะพี่ปอที่แบบ
ใช่ไหม
ยิ่งยิ่งเก่งยิ่งราคาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ
คือถ้าเกิดว่ามีคำว่า Mr.pinman เข้าไปเนี่ยเขาก็มั่นใจได้ว่าเฮ้ยไปโม้ได้เลยอ่ะไปคุยได้เลยว่านี่
<laughs> ครับครับ
Mr.pinman เป็นคนทำให้นะราคาก็จะสูงเข้าไปตามประสบการณ์ที่คุณเป็นตามชื่อเสียงที่คุณมีว่างั้นอ่ะตอนนี้ถ้าสนใจผมอยากจะมากันที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
Custom Paint Thailand มันติดต่อได้ยังไงสามารถเข้าไปดูผลงานคุณได้ที่ไหนครับ
ครับถ้าเป็นเรื่องของงานส่วนตัวก็คือก็มาที่ Custom Paint Thailand แต่ถ้าอยากอยากได้ความรู้หาของการเขียนอะไรยังไงเราก็มีแบบเป็น
อ่า เออเออเออ
community ครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กคือ
ครับ
Pinstriping Society Thailand
Pinstriping Society Thailand นะ
เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มใน Facebook
อ๋อโอเค อ่ะหวังว่า Trick on the Trip สักอยากรู้นี่คุณจะได้อะไรมากมายสำหรับคลิปคลิปนี้นะนะฮะสำหรับผู้ที่ชอบศิลปะที่เขาเรียกว่า Pinstripe ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้
ครับยินดีครับพี่ปอครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ